สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูหม่อนนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ หากมีนักเรียนคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยสามารถเลือกช่องทางติดต่อคุณครูได้เลยค่ะ ตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะส3.1ป3/1สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆนะคะ ในสถานการณ์สั้นๆส3.1ป3/2แสดงท่าทางประกอบเพลงตามรูปแบบนาฏศิลป์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของรำวงมาตรฐานได้ 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติท่าทางรำวงมาตรฐาน เพลงรำมาซิมารำได้อย่างถูกต้องค่ะ 3. นักเรียนชื่นชมและเห็นคุณค่าในความเป็นไทยค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ารำวงมาตรฐานได้พัฒนามาจากการละเล่นใดคะ เก่งมากค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะ ก็จะพัฒนามาจากการเล่นลำโทนนะคะ แล้วนักเรียนทราบไหมว่ารำวงมาตรฐานมีทั้งหมดกี่เพลง เก่งมากค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 เพลง ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนประวัติของรำวงกันนะคะว่าจะมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะ คือการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากการเล่นลำโทนนะคะ ซึ่งเป็นการรำและการร้องของชาวบ้าน ที่มีทั้งชายและหญิง รำกันเป็นคู่คู่รำกันเป็นวงกลม โดยมีโทนนะคะ เป็นเครื่องประกอบจังหวะ ไม่มีแบบแผนนะคะ ซึ่งต่อมาจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เห็นความสำคัญนะคะ จึงให้กรมศิลปากรปรับปรุงให้มีมาตรฐานมากขึ้นค่ะ ซึ่งจะมีทั้งการแต่งเนื้อร้องนะคะทำนองเพลงและนำท่ารำจากเพลงแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะด้วยค่ะ และรำวงมาตรฐานนะคะ มีทั้งหมด 10 เพลง จะมีเพลงอะไรบ้างเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เพลงแรกนะคะ งามแสงเดือน ท่าประจำก็จะคือท่าสอดสร้อยมารา เพลงที่ 2 เพลงชาวไทย ท่าประจำก็จะเป็นท่าชักแป้งผัดหน้า เพลงที่ 3 รำซิมารำ ท่าประจำก็จะเป็นท่ารำสาย เพลงที่ 4 เพลงคืนเดือนหงาย ท่าประจำก็คือท่าสอดสร้อยมาลาแปง เพลงที่ 5 เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ก็จะมี2ท่าประจำก็คือ ท่าแขกเต้าเข้ารัง และท่าผาลาเพียงไหลค่ะ เพลงที่ 6 เพลงดอกไม้ของชาติ ท่าประจำคือท่ารำยั่ว เพลงที่ 7 เพลงหญิงไทยใจงาม ก็จะมี2ท่าประจำก็คือ ท่าพรหมสี่หน้า และท่ายูงฟ้อนหางค่ะ เพลงที่ 8 ดวงจันทร์ขวัญฟ้า มีสองท่าประจำก็คือ ท่าช้างประสานงา และท่าจันทร์ทรงกลดแปลง เพลงที่ 9 เพลงยอดชายใจหาญ มีท่าประจำ ผู้หญิงจะเป็นท่าชะนีร่ายไม้ ผู้ชายจะเป็นท่าจอบเพลิงกาญค่ะ และเพลงที่ 10 นะคะ เพลงบูชานักรบจะมีสองท่าประจำ แล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงก็จะทำท่าไม่เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงจะมีท่าขัดจางนาง ผู้ชายทำจันทร์ทรงกลด แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงทำท่าร่อแก้ว ผู้ชายทำท่าขอแก้วค่ะ เราก็เรียนรู้กันครบทั้ง 10 เพลงแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนพวกเราในเพลงรำซิมารำ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะว่ารำซิมารำมีท่าประจำเพลงเรียกว่าท่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือท่ารำสายนั่นเอง ต่อไปเราไปเรียนรู้ถึงความหมายกันค่ะ ความหมายของเพลงนะคะก็คือ ขอพวกเรามาเล่นรำวงกันให้สนุกสนาน ในยามว่างนะคะก็จะได้คลายทุกข์ ถึงเวลางานเราก็จะทำงานกันจริงๆนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลำบากนะคะ และการรำเราก็รำอย่างมีระเบียบแบบแผน ตามวัฒนธรรมไทยของเรา และจะได้ดูงดงามยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองไปเรียนรู้กันในเรื่องของเนื้อเพลงกันค่ะ เนื้อเพลงก็จะขึ้นต้นด้วยรำมาซิมารำ เริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานกันจริงๆ ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็ญขุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น ตามเชิงเช่นเพื่อให้สางทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบ ให้งามให้เรียบจึงจะคมขำ มาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำ มาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเพลงของเพลงรำซิมารำ ต่อไปเราไปเรียนรู้ว่าท่าประจำของเพลงนี้นะคะ สามารถปฏิบัติกันอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ท่ารำสายนะคะ แขนทั้งสองข้างตึงโดยมือซ้ายอยู่ระดับไหล่ มือขวาจะคว่ำอยู่ระดับเอว มือซ้ายวาดแขวนลงมานะคะ อยู่ระดับเอว พร้อมกับพลิกมือขวาหงายขึ้นระดับไหล่ สลับกันเช่นนี้นะคะ จนจบเพลง ส่วนเท้านะคะ ก้าวตามจังหวะเมื่อถึงเนื้อเพลงที่ว่า เล่นอะไรให้มีระเบียบ ให้งาม ให้เรียบจึงจะคมขำ ให้ฝ่ายหญิงนะคะกลับหันหลัง ตามจังหวะเพลงหมุนตัวทางด้านซ้ายนะคะ เดินเปลี่ยนทิศกับฝ่ายชายเป็นรูปครึ่งวงกลม และเมื่อถึงเนื้อเพลง มาซิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำ มาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยให้ฝ่ายหญิงหมุนตัวกลับหันหลังมาด้านขวา เดินกลับที่เดิมนะคะ ซึ่งฝ่ายชายนะคะก็เดินตามฝ่ายหญิงต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนชมคลิปการแสดงรำวงมาตรฐานเพลงรำซิมารำว่าจะมีลีลาท่าทางอย่างไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ
รำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก อย่างงานเราทำงานจริงๆ ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเป็นทุกข์ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงค่ามาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ยรำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก อย่างงานเราทำงานจริงๆ ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเป็นทุกข์ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงค่ามาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะเห็นลีลาท่ารำไหมคะว่าท่ารำสายไม่ได้ยากใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาถึงกิจกรรมท้ายคาบกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องรำวงมาตรฐานนะคะ เพลงรำซิมารำ ถ้าเสร็จแล้วนักเรียนสามารถถ่ายรูปส่งลงกลุ่มชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้เลยค่ะ